ชีวิตยังมี ลมหายใจไม่มีชีวิตก็ไม่มี โอกาสไม่มี ตอนนี้ครบพร้อมสมบูรณ์แบบแล้ว ใจเรายังอยู่ ถ้าลองลมหายใจมันขาดสิ้นไปมันจะไปเหลืออะไรเรา มันจะมาฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างนี้ได้ยังไง มันจะมานั่งภาวนากันนี้ได้ไง สิ้นสุดกันทีเท่านั้น ตอนนี้แหละ โอกาสที่ดีจะได้ฝึกได้หัดมันละ ทุกควรกำหนดรู้แล้ว ทุกกายทุกใจควรกำหนดรู้ เหตุให้เกิดทุกกายก็คือกายมันมีกายมันจึงได้มีความทุกข์กายมันก็น่าเบื่อหน่ายร่างกาย ทุกข์ใจก็ มันมีความคิด คิดไปตามตอตามหนาม คิดไม่เป็นน่ะมันจึงได้ทุกข์มันจึงได้เกิดถ้ามันคิดเป็น คิดแบบปัญญาคิดแบบปล่อยวางมันก็ไม่ทุกข์ นั่นน่ะ คิดแบบสัมมาทิฏฐิ ในมรรคมีองค์แปด คิดแบบ คิดให้เบื่อให้หน่าย ให้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนเนี่ยคิดแบบปัญญาคิดแบบธรรมะ มันจะไม่ทุกข์ ทุกข์สมุทัยนิโรธคือการดับทุกข์ มรรคต้องเจริญสติสมาธิปัญญาขันติความเพียรความอดทนของเรา นี่ เรากำลังหัดเผชิญหน้ากับความจริง ความจริงคือทุกข์ คือกายเวทนาจิตธรรมของเรา ด้วยสัจจะความจริงด้วยสติสมาธิปัญญา ด้วยสัจจะความจริง คือสติสมาธิปัญญาของเรามันก็เป็นความจริงอย่างหนึ่งความจริงกับความจริงเข้าไปพิสูจน์กัน ความจริงของสติของสมาธิของปัญญาเราอ่ะมันเป็นความจริงอย่างหนึ่งเข้าไปพิสูจน์ดูกายเวทนาจิตธรรมนั่น มันจะรู้แจ้ง มันเป็นมรรค มันจะแก่งกล้าแก่กล้าของมัน อย่างอื่นมันยังรู้ได้ เราจะรู้ในกายของเรา ก็ต้องได้ อย่างอื่นมันรู้เก่งมากเลย รู้กายเวทนาจิตธรรมของตนไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้ รู้เพื่อความสงบ เพื่อเกิดปัญญาของเราก็ต้องได้ รู้สิ่งภายนอกยังรู้ได้แต่ว่ารู้ในกายเวทนาจิตธรรมไม่ได้ ใช้ไม่ได้ต้องฝึก มันก็จะได้ คือการรักตนละ ใครที่ไหนเรา จะเป็นที่พึ่งแห่งแก่ตนได้ ตนเท่านั้นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าไปคิดเรื่องอื่นนะมันเสียเวลา คิดอยู่ในเรื่องกายเวทนาจิตธรรมของเรานะวิเคราะห์วิจัยมันไป ของเก่าที่เคยแนะนำมันจะไปลืม อย่างไหนมันดี ก็เอาอย่างนั้นสังเกตดู พิจารณากายเวทนาจิตธรรมได้ก็เอาหรือพิจารณากายอย่างเดียวก็ศึกษาเข้าไป รู้จักแกนในของมันน่ะความเย็นน่ะมันเป็นแกนใน จะเย็นในส่วนไหนก็ตามของร่างกายทั้งหมดทั้งล่างก็ตาม ความเย็นมันปรากฏทั้งล่าง มันก็คือลักษณะความเย็นเหมือนกัน มันก็คือตัวความเย็นนั่นแหละสภาวธรรมข้างใน ลักษณะความแข็ง ทั้งล่าง ความแข็งของกระดูกทั้งล่าง ไม่ว่าจะเป็นความแข็งส่วนไหนมันก็ลักษณะเดียวกัน คือลักษณะแข็งเหมือนกัน ต่างกันแค่รูปร่างลักษณะของกระดูกเท่านั้น กระดูกฟันเป็นส่วนชิ้นเล็กชิ้นน้อย มันก็มีรูปร่างลักษณะ ของมัน กระดูกฟันมัน เหมือนกับฟันจอบใช่ไหม ลักษณะมันยังไงสี่เหลี่ยม นั่นนะแล้วก็สีของมันก็มี ลักษณะสีของมันก็เป็นสภาวธรรมอย่างหนึ่ง นั่นแหละรอบรู้เข้าไปวิเคราะห์ วิจัยเสมอ สลับกับทำจิตให้เป็นหนึ่งอยู่กับลมหายใจ หรือท่ายืนท่านั่งมันก็จะสงบสงบแล้วก็มาพิจารณาวิเคราะห์วิจัยต่ออาศัยสมาธิให้มันเกิดประโยชน์นะไม่ใช่ผิด รู้จักสมาธิแล้วก็ รู้จักทำสมาธิจิตสงบแล้วต้องวิเคราะห์ให้มากๆวิเคราะห์วิจัยพิจารณากายเวทนาจิตธรรมนี่ มันจะเกิด เรียกว่าใช้สมาธิให้เกิดประโยชน์ เพื่อปัญญาอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาเข้าใจไหมเล่า แต่มันเป็นภาวนามยปัญญา มันเป็นการฝึกพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเนี่ย เพราะเมื่อมีปัญญาปัญญามันเจริญมันจะละความเห็นผิดมันจะเบาบางไปจากกิเลสตัณหาความยึดมั่นในกายความหลงในกายของเรา มันไม่ใช่กายเราหรอก มันก็สักแต่ว่ากายอยู่นั่นแหละ จริงๆแล้วนั่นน่ะ มันหลงสภาวธรรม คือมันเป็นเพียงสภาวธรรมละร่างกายอ่ะ ผมทุกเส้นมันก็เป็นสภาวธรรม ถ้าดูแกนในอ่ะ ถ้าดูโดยความเป็นแกนในอ่ะ ลักษณะความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งนั่นน่ะคือแกนในน่ะดูแกนในมันเป็นสภาวธรรมหมดรูปร่างลักษณะผมขนและฟันหนังเนื้อกระดูก มันก็คือรูปร่างลักษณะของมันมันเป็นของมันไม่ใช่ของเรา ความร้อนก็เป็นของมันความอ่อนก็เป็นของมัน ความแข็งของกระดูกทั้งล่าง มันก็เป็นของมัน ลักษณะความแข็งของกระดูกทั้งล่าง มันก็เป็นของมัน หรือลักษณะรูปร่างของกระดูกทุกส่วน หน้าตาของฟันก็อย่างหนึ่งหน้าตาของกระดูกศีรษะกระดูกขาไงกระดูกไหปลาร้ากระดูกชายโครงกระดูกมือกระดูกแขนกระดูก มันก็ไม่เหมือนกัน รูปร่างหน้าตาของกระดูกทั้งหมด ก็เป็นสภาวธรรม เป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละไม่ใช่ของเรา ลักษณะของเราก็คือธาตุรู้ และสติปัญญาพิจารณาปล่อยวางมัน นั่นแหละ เมื่อสงบแล้วต้องรู้จักพิจารณาให้ได้ จึงดีมาก นั่นคือ เราเป็นผู้เจริญ รู้จัก ไม่ใช่เอาแต่สงบอยู่อย่างนั้น ถ้ามันสงบดีแล้วก็พิจารณาวิจัยมากๆเมื่อวิจัยไปแล้วมันหมดกำลังก็กลับคืนมาสู่สมาธิคืนมาสู่อารมณ์เดียว พุทโธหรือลมหายใจเข้าออกนานๆไปมันก็สงบ เมื่อสงบมันมีพลังก็ใช้พลังแห่งความสงบนั้นมันจะสงบปราศจากความคิดนึก มันจะสงบอยู่ภายใน สงบอยู่กับลมหายใจเข้าออก ถึงเวลาก็ออกมาพิจารณาต่อใช้สมาธิให้เกิดประโยชน์เพื่อปัญญาอย่างเดียว สมาธินั้นก็เพื่อปัญญาทั้งหมด สมาธินั้นเพื่อปัญญาปัญญานั้นเพื่ออะไรปัญญานั้นเพื่อความหลุดพ้น จากความเห็นผิดหลุดพ้นจากตัณหาอุปาทานหลุดพ้นจากความหลง นั่นเอง ปัญญาเนี่ย ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญา ปัญญาพุทธะมันจะเกิด พุทธปัญญามันจะเกิด สาวกพุทธะมันจะเกิดอ่ะมันจะเกิดจากการพิจารณา ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญา มันไม่ใช่ศาสนาของฤาษี ศาสนาของฤาษีเป็นยังไงเดี๋ยวก็เอาแต่ความสงบ ความสงบมันมีมาก่อน พระพุทธศาสนาศาสนาพุทธจะเกิดขึ้นอีกนะมันมีมาก่อนแล้ว ศาสนาของฤาษีอ่ะเขาจะติดความสงบกันเขาไม่มีวิปัสสนาฤาษีอ่ะ แต่พระพุทธเจ้าเป็นคนมาค้นคว้าเจอวิปัสสนาก็คือท่านก็รู้ว่าการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมขันธ์ห้าน่ะมันเป็นวิปัสสนาแต่จะไปทิ้งสมาธิก็ไม่ได้ เพราะสมาธิมันเป็นตัวพลัง มันความสงบมันเป็นตัวพลังให้วิเคราะห์วิจัยกายเวทนาจิตธรรมได้ราบรื่น เรื่องปัญญา เกิดความเห็นชัดความรู้แจ้ง ก็ต้องอาศัยสมาธิเหมือนกันแต่ไม่ใช่เพื่อติดเพื่อยึด จนแก่ไม่ออก จนเข้าใจว่าเป็นมรรคผลนิพพานนู่นนะไม่ใช่ธรรมดานะคนติดสมาธิ เพราะเมื่อสงบแล้วเราต้องรู้จักวิเคราะห์วิจัยพิจารณากายเวทนาจิตธรรมของเรา ตั้งใจอยู่ฉะนั้น อดทนอดกลั้น คิดไว้อย่างนั้น คิดปลุกใจสอนใจตัวเอง สอนใจมันเยอะๆบอกตัวเอง ตายไม่ได้ปฏิบัติ ตอนนี้มันจะไม่ตาย พญามัจจุราชคือความตายเขาให้โอกาสเราแล้ว พญามัจจุราชคือความตายมันจะมาเมื่อไหร่มันยังไม่รู้ ถ้ามันมาแล้วมันจะหมดโอกาสตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้แล้ว อวิชชาเนี่ยมันไม่รู้จัก สภาวะธรรมของกายตามความเป็นจริงนั่นแหละ มันยิ่งทำให้เกิดสังโยชน์ขึ้นมาเกิดความเห็นผิดเกิดตัณหาอุปทานมากมายก่ายกองเกิดความหลงมากมายก่ายกองขึ้นมานั่นน่ะ กิเลสท่วมทับจิตใจเพราะอวิชชาเป็นเหตุคือความไม่รู้ไง แล้วความไม่รู้เนี่ยมันจะดับหายไปนะกิเลสจะเบาบางไปนั่นน่ะความเห็นผิดมันจะหายไปตัณหาอุปทานมันจะเบาบางความหลงมันจะเบาบางหายไปน่ะ มันก็ต้องอาศัยปัญญาใช่ไหมเราแล้วปัญญามันจะเกิดเพราะอะไรปัญญาจะเกิดขึ้นจากการใคร่ครวญพิจารณา ปัญญามันจะเกิดขึ้นจากการใคร่ครวญพิจารณาไม่ใช่ไปอยู่เฉย อยู่เฉยๆก็พักผ่อนสมาธิ เอาพลังเสพเสวยความสงบสุขพอสมควรแล้วก็ออกพิจารณาวิเคราะห์วิจัยของเรา เมื่อหมดกำลังก็กลับขึ้นไปสู่สมาธิลมหายใจก็ออกจนมาสงบอยู่กับลมหายใจก็ออกเมื่อสงบก็พักดื่มด่ำในความสงบรู้จัก เสพความสงบรับรู้เสวยความสงบเหมือนกับรับประทานอาหารอยู่เป็นประจำนั่นแหละ มันอิ่มหนำสำราญในความสงบแล้วมัน สงบสุขเยือกเย็นดีแล้วก็ออกมาใคร่ครวญพิจารณาอย่าเอาแต่นอนจมอยู่ในความสงบ นั่นน่ะ ความสงบมันก็ดี มันเป็นตัวพัก แต่ไม่ใช่พักจน ติดเลย ต้องใช้ความสงบให้เกิดประโยชน์ไง แต่บางคนก็ยังไม่ได้สงบอะไรหรอก จะเอาความสงบเป็นหลักไว้ก็เอา ตั้งใจ ทุกคนมีดวงจิตเหมือนกันหมดแหละมาอาศัยอยู่ในร่างอันนี้ชั่วคราว ฝึกดวงจิตของตนให้ดีเถอะ อย่าห่วงอะไร เกิดมาเพื่อจากโลกนี้ไปเท่านั้นนะ เอาอะไรไปไม่ได้สักสิ่งสักอย่างนะ จะไปห่วงใครอ่ะ ห่วงจิตใจตนเองนั่นแหละ ฝึกแล้วฝึกอยู่อย่างนั้น ตายแล้วมันเอาไปไม่ได้จริงๆนี่ ธรรมะเป็นที่พึ่งเท่านั้นเนี่ย ระหว่างอยู่ด้วยกันก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นซึ่งกันและกัน รู้เท่าทันนะ ต่างคนต่างมันต้องตายจากกันไปนั่นนะ ถ้าไม่มีธรรมะในใจนะมันตายกันหมดเลยจริงๆ ตายก็ร้องไห้หากันอีกทำใจไม่ได้ เพื่อนสนิทญาติมิตรสหาย ถึงเวลาตายจากกันไปไม่ยอมเตรียมตัวเตรียมใจไว้ล่วงหน้าล่ะ ไม่ฝึกใจให้ปล่อยวางกันไว้ล่วงหน้า มัวยึดถือกันอยู่ เวลาถึงงานเวลาพัดพรากจากกันไปดูสิ เศร้าโศกเสียใจอยู่งั้น มันมามันก็ต้องมีการจากดิเกิดมามาคนเดียวเวลาตายมันก็ไปคนเดียวสิ ไม่ได้เอาอะไรมาด้วยเลย ตัวเองมาสร้างสิ่งต่างๆไว้ในโลกนี้แล้วก็มายึดถือว่าเป็นตัวกูของกู ไม่ยอมทำใจให้หัดวางเฉยปล่อยวางมันไว้ล่วงหน้าซะเตรียมพร้อมที่จะลาจากมันไป อย่างไรวันหนึ่งข้างหน้าก็ต้องลาจากมันไปอยู่แล้ว ข้าวของทรัพย์สมบัติพัสถานมากมายไก่กองล้นฟ้าเอาไปไม่ได้มีใครไปได้สมบัติของโลก แต่อริยสมบัติสติสมาธิปัญญาพี่นะเรากำลังฝึกนั่นน่ะ นั่นแหละสมบัติภายในมันจะติดตามดวงจิตของเราไป ติดตามไป สมบัติของโลกมันจะติดตามเราไปไม่ได้ ต้องส่งต่อให้คนอื่นเขาใช้สอยต่อไป ตัวเองมาสร้างสิ่งต่างๆไว้ในโลกนี้ มาคนเดียว มันเอาใครมาด้วยเรา ข้าวของทรัพย์สมบัติพระสถานมึงไม่ได้เอามาด้วย แสวงหาอยู่ในโลกนี้ เพื่อร่างกายนั่นแหละเพื่อการกินกันเป็นอยู่เท่านั้นแหละ ที่อยู่อาศัยทั้งหมด เพื่อความเป็นอยู่ทางร่างกาย แต่ทางใจล่ะ ใจเอากายมันอาศัย วัตถุสิ่งของปัจจัยสี่นั่นแหละ รถลาบ้านช่อง ข้าวของทรัพย์สมบัติเงินทองมันอาศัยอ่ะกายมันอาศัย ใจมันต้องอาศัยพระธรรมเป็นที่พึ่งไง อาศัยการเจริญสติสมาธิปัญญาโดยเฉพาะพระธรรม ข้อสติปัฏฐานสี่ข้อกายคตาสติ สติปัฏฐานสี่ก็ข้อหนึ่ง สติกายคตาสติ สูตรว่าด้วยสติเป็นไปในกาย อานาปานสติสูตรว่าด้วยสติในลมหายใจเข้าออก เนี่ยพระธรรมสามข้อเนี่ยโดยเฉพาะพระธรรมสามข้อเนี่ย เอาพระธรรมสามข้อเนี่ยเป็นที่พึ่ง ให้ใจมันอาศัยพระธรรมสามข้อนี้ เป็นที่พึ่ง เหมือนกับกายมันต้องอาศัยที่พึ่ง ข้าวปลาอาหารลมหายใจนั่นแหละ อย่างที่บอก อยู่เสมอ เพราะฉะนั้น แสวงหา พออยู่พอไปนั่นแหละทางโลกแต่ทางธรรมเราก็ต้องแสวงหาธรรมเป็นที่พึ่งด้วยใจของเราอะ ทางโลกเราก็แสวงหากันอยู่เป็นที่พึ่งของกาย กายต้องพึ่งสิ่งเหล่านั้นปัจจัยสี่ มันเป็นที่พึ่งของกายแต่ใจของเรามันมีที่พึ่งหรือยัง มันต้องอาศัยพระธรรมเป็นที่พึ่งนะใจอะ ทางใจของเราอะ ต้องอาศัยพระธรรมเป็นที่พึ่งเท่านั้น อาศัยธรรมะเป็นที่พึ่ง อาศัยการปฏิบัติตามธรรมะเป็นที่พึ่ง ดวงตาสองข้างแล้ว ดวงตาทำมาหากิน นั่นแหละทางกายก็มีที่พึ่งภายนอก ข้าวของวัตถุต่างๆบ้านช่อง ทรัพย์สมบัติเงินทองเป็นที่พึ่งของกาย ใจดวงตาอีกข้างหนึ่งใจเราเห็นคุณค่า เอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง มันต้องเป็นเช่นนั้น มีสติเยอะๆไม่ค่อยมีสตังค์ไม่เป็นไรหรอก ให้มันมีสติเยอะๆตั้งใจของเรา หัดนั่งตัวตรงๆไว้ จะไปนั่งหลัง งอจังครับ นั่งอย่างผ่อนคลายนั่งตัวตรงนั่งแบบผ่อนคลายอย่าไปเก่งถ้าเก่งเราก็ลองดูยืดขึ้นยืดลงดูให้มันได้จังหวะพอดีของมัน ยืนให้มัน ตรงไว้เป็นหลัก แล้วแต่มันจะตรงได้แค่ไหนมันจะไปฝืนเพื่อจน ตรงไม่ได้ก็ดันทุลังไปให้มันตรงอีก ตรงได้แค่ไหนก็ตรงแค่นั้นนะเราดูแต่ให้มันตรงไว้เป็นหลัก มันจะชำนาญถ้าไปนั่งตัวโค้ง เดี๋ยวมันจะหลับโดยไม่รู้ตัวเวลานั่งตามลำพัง ตั้งใจ เมื่อมีการมาก็มีการจากมันแน่นอน การปลงสังขารตัวเองมันดีมาก เหมือนกับบทปลงสังขารนั่นนะ ในบทปลงสังขารก็บอก มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไมนั่นนะ อันนี้มันก็ยังเป็น มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไมนิพพานมีสุข อยู่ใหญ่มีไป นั่นนะ ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ก็จะบอก จิตเราเอ๋ยเกิดมาทำไมนิพพานมีสุขอยู่ใหญ่มีไป ตัณหาหน่วงหนักหน่วงจิตไว้นั่นนะ มันลัดลึงจิตไว้ ฉันไปไม่ได้หมายถึงจิตนั่นแหละฉันไปไม่ได้ จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย เหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสร จะเข้าที่นอน พึงสอนภาวนา พระอนิจจัง พระอนัตตา เราท่านเกิดมา ลังแต่จะตาย ลังแต่จะตายเหมือนกันหมด จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยนั่นแหละ เหมือนกันหมด ละทุกภพทุกชาติเป็นอย่างนั้น ต้องห่วง ปลงสังขารไว้เสมอมันก็ขยันภาวนาแล้ว เราท่านเกิดมาลังแต่จะตาย ผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกัน เงินทองทั้งนั้น มีติดตัวไป ตายไปเป็นผีลูกเมียผัวรัก เขาชักหน้าหนี ไอ้นี่เป็นความจริงนะเนี่ย มันยิ่งกว่าจริงซะอีกเลย เพราะอยู่ด้วยกัน ต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอนะวันข้างหน้ามันต้องเป็นอย่างนั้น จะได้แสวงหาธรรมเป็นที่พึ่ง อาศัยการปฏิบัติธรรมอ่ะ อาศัยพระธรรมนะเป็นที่พึ่ง ที่ท่านตรัสสอนไว้ชอบแล้วไปดีแล้ว โดยเฉพาะพระธรรม ข้อสติปัฏฐานสี่ข้อกายคตาสติข้ออานาปานสตินั่นแหละ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะ มีพระเมตตากรุณาธิคุณนะ ดุจห้วงมหรรณพเลยนะ ท่านประทานคำสอนไว้นี่ ครูบาอาจารย์ผู้ประเสริฐทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายยังอาศัยคำสอนของท่านนะสู ครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้ประเสริฐที่ท่านจะประเสริฐมาได้ก็ท่านก็อาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าแหละ คิดดูดิ เราก็แสวงหาพระธรรมเป็นที่พึ่ง อาศัยคำสอนของท่าน อาศัยพระธรรมคำสอนของท่าน มีข้อสติปัฏฐานสี่ข้อกายคตาสติข้ออานาปานสติเป็นต้น ถ้าเรามีสติในลมหายใจก็ออกทุกอย่างนะความคิดดีชั่วมันเกิดขึ้นมาก็พิจารณาปล่อยวางปล่อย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 กำหนดลมลงไปเรื่อยๆมันก็สงบของมันน่ะ อาศัยทำตามคำสอนของท่าน ระลึกถึงคำสอนและปฏิบัติตามคำสอนของท่านน่ะนะ มันประเสริฐขนาดไหนเล่า รู้ชัดมันอย่างเดียวรู้ชัดด้วยการพิจารณาทุกอย่างนะกิเลสราคะก็ตามมาโทสะโมหะจิตมีราคะก็รู้ชัดรู้ชัด รู้ชัดด้วยการพิจารณา จิตมีราคะก็รู้ชัดจิตมีโทสะก็รู้ชัด ไม่มีก็รู้ชัดว่าไม่มี มีโทสะก็รู้ชัด ไม่มีก็รู้ชัดว่ามันไม่มี มีความหลงก็รู้ชัด ไม่มีก็รู้ชัด เมื่อเรารู้ชัดบ่อยๆขอให้มันรู้ชัดจริงๆเถอะ ถ้าเรารู้ชัดมันจริงๆนะ เหมือนกับเรารู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอนนั่นแหละ เพราะกิเลสมันเป็นนามธรรม ราคะโทสะความหลงมันเป็นนามธรรมนะ เรารู้ชัดมัน จนชำนาญ โน่นเนี่ยเป็นพันๆครั้งเป็นหมื่นๆครั้งเป็นแสนๆครั้งอะไรเดี๋ยวมันจะละกัน มันจะละกันได้เดี๋ยวมันจะเบาบางอย่างน้อยมันก็เบาบางถ้ารู้ชัดมันได้จับ รู้ชัดตัวกิเลสราคะ ตัวโทสะในใจรู้ชัดมันได้บ่อยๆจนชำนาญนะมันจะเบาบางไปจากกิเลสได้แล้วมันจะละกันเองนั่นแหละ ด้วยพลังสติที่รู้ชัดบ่อยๆนั่นแหละ เหมือนกับเรารู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอนรู้ชัดในลมหายใจเข้าออกของเรานั่นแหละ กำหนดกิเลสเป็นวัตถุเลยเหมือนกับร่างกายนะยืนเดินนั่งนอนน่ะ เวลากิเลสเกิดขึ้นถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็รู้ชัดว่ามันไม่มีอ่ะ ยามเวลามันมีก็รู้ชัดว่ามันมีรู้ชัดด้วยการจดจ้องพิจารณามันก็จะสลายตกไปจากใจ มันดับมันละได้หมดนะ กิเลสเหล่านี้มันก็ แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้จักวิธีดับมันด้วยสติสมาธิปัญญามันก็ไม่ดับ มันก็บีบคั้นจิตใจเราทำตามมันนั่นแหละ หนทางของชนะมันมี โทสะก็เหมือนกัน รู้ชัดมันบ่อยๆด้วยการพิจารณา แต่ถ้ามันไม่มีจะทำยังไงก็รู้ชัดว่ามันไม่มี แล้วก็รู้อยู่กายไปทั้งวันน่ะนะ มันไม่มีก็นั่นนะทำความสงบอยู่ก็ลมหายใจก็ออก ถ้ายามใดราคะโทสะความหลงมันไม่มีก็กำหนดดูกายยืนเดินนั่งนอนเป็นหลัก ถ้ามีโอกาสนั่งสมาธิก็รู้ชัดในลมหายใจก็ออกจนมันสงบสงบแล้วก็พิจารณากายเป็นอจิตธรรมของเรา เพื่อฝึกสติปัญญาให้มันแหลมคมคมกล้า พร้อมที่จะต้อนรับ ถ้าเราต้องการละกิเลสและเบาบางไปจากกิเลส มันก็จะเป็นบุญมหาศาลของเรามันจะไม่มาเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกนี้ภพชาติมันจะสั้นลงไง เพราะกิเลสตัวเดียวมันทำให้ต้องมาเวียนตายเวียนเกิดนับภพนับชาติไม่ถ้วน คิดดูดิ กระดูกเราเอ๋ยเลี่ยลายแผ่นดิน มันจะมีอะไร นั่นแหละ ตอนนี้ใช้มันได้เกิดประโยชน์ อ้าวเราจะไปไหนล่ะ กำหนดให้มันดีๆ เพลิดเพลินใช่ นั่นแหละ อริยสมบัติละ สติสมาธิปัญญาความเพียรขันตินั่นแหละ อริยสมบัติสะสมอริยสมบัติ ในใจ เป็น อริยสมบัติเป็นสมบัติอันประเสริฐ ต้องขยันเจริญให้มากทำให้มาก มันเป็นสมบัติภายในมีสมบัติภายนอก สมบัติภายนอกก็ เพื่อกาย กายอาศัยเพื่อกาย เพื่อกายกายอาศัย แต่อริยสมบัติ คือการเจริญมรรคแปด อาศัยพระธรรมคำสอน ข้อมรรคแปดข้อสติปัฏฐานสี่กายคตาสติอานาปานสติ อาศัยพระธรรม 3-4 ข้อนี้ เป็นที่พึ่งของใจ ใจอาศัยพระธรรมคำสอนปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนี่ นั่นแหละฝึกให้มีอริยสมบัติ ในใจ เป็นสมบัติภายใน โจรจี้ปนเอาไปไม่ได้ ทำความรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย เอาหน้าพอสมควรแก่เวลาผ่อนคลายออก